โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Arknights Endfield ใน EP ที่ 22 นะ เมื่อกี้หลุดเฉยเลย งงเลย หลุดมาแบบงงๆ แล้วตรงนี้ก็ออกไม่ได้ คือ มึงให้กูกลับทางเก่า ใช่ไหม กลับทางเก่าเลย เนี่ยมันทำไว้ให้ด้วย มันทำไว้ให้แบบมึงต้องกลับทางเก่านะ ดูจากสภาพแล้ว แล้วก็ต้องมายิงข้างหน้าตรงนี้นะ เพื่อเปิดทาง จบ สรุปผิดตรงที่กูไม่ได้ยิงไว้แต่แรก เลวจริงเลย เราไม่ได้แบบ ไม่ได้มองไงแบบไม่ได้ยิงเปิดไว้แต่แรก
はい。
เราได้มาครบปะ3อันปะ นี่ปะเปิดอุปกรณ์ ตรงนี้นี่เองนะ ตรงนี้ไม่ได้ไว้โดดกลับโอเค ขอให้กดตรงกลางกูวิ่งใส่ของทองก่อนเลย
ええ。
มันน่าจะขึ้นไปข้างบนปะ มีสลิงขึ้นไปข้างบน ดูแล้วตกน้ำบอมแปม หมดแล้วมั้งหมดแล้วแหละ แต่ฝั่งตรงข้ามมันทำเหมือนให้คุณสงสัย อยากรู้ ทำเหมือนให้คุณสงสัยโอ้โหแล้วมืดตึบเลย ทำเหมือนให้เราสงสัย ทำไว้แต่ไม่มีอะไรขึ้นข้างบน อ๋อตรงนี้เปิดให้เลยนะ แสดงว่า พอขึ้นมามันเปิดให้ออโต้เลยมีอยู่แค่นี้เอง ก็เหลือฟื้นฟูค่าสติใช่ไหม ฟื้นฟูค่าสติอีก2ที กดแม่งเลยเราไปสุ่มไม่นั่นอีกอ่ะเดี๋ยวเก็บของเก็บข้อเก็บเธอ เกะกะ เราจะไปวางให้มันลกๆ กดผิด กดผิด เก็บ เรียบร้อย เสานี้ก็ไม่ได้ใช้เก็บ ทีนี้ก็ ไปที่เดิมวะ ไปใช้ค่าสติอีก2ใบนะแล้วก็ นั่นแหละไปปั่นที่เดิมนะ ไป หมุนกาชาอีกสัก2รอบ ไม่ใช่หมุนกาชาไปหมุนได้นั่นแหละ ไปหมุนบอสอีก2ประมาณ2รอบปะ ไม่รู้อะใช้มันให้ใช้2ใบนะ ฟื้นฟูค่าสติแล้วก็ใช้2ใบเลย มันก็จะ ครบ quest ใช่ไหม นั่นแหละทำแค่นั้นแหละ ไหนๆมันก็มีแบบ quest ให้เราทำแล้วเราก็ไป ฟื้นฟูสติ2รอบ ข้ามวัด มีแบบใช้นี่แรกแบบ ยืนยันไหม มันบอกให้เราใช้2ใบ ได้หรือปะ เอ้ายังไม่ได้วะ มึงต้องใช้ทีละใบว่างั้น หลอกดาวนี่หว่า ได้2 ครั้งพอดี ได้ไหม เออไอ้ชี้แม่งหลอก แม่งก็คือแบบ2 ครั้งก็คือแบบให้เราใช้2 รอบนะแม่งเอ้ย กูจะเชื่อมันเลย เป็น5ตรงนี้เราน่าจะทำหมดแล้วนี่ไงเหลือเนี่ยทำอาวุธนี่แหละ ตัวเลือกยังเป็นเช่นเคย ใช่ไหม คล่องแคล่วกายภาพ
何が待っている。何が待っているのかな。
แต่จริงๆอันนี้เราได้แล้วเราก็โอเคแล้วแหละคล่องแคล่วกายภาพแล้วก็ นี้มันก็ได้อยู่นะแต่แม่ง มันไม่ได้คุณสมบัติหลัก คล่องแคล่วกายภาพ ของนี้นั่นก็ของอีนี่ก็คล่องแคล่วกายภาพปะ กายคล่องแคล่วกายภาพเหมือนกัน แล้วถ้าเราเลือก ล็อกแค่ไม่กี่อัน ก็เป็นเอาแค่คล่องแคล่วกายภาพใช่ไหม สติปัญญาไม่เอา เอาแค่คล่องแคล่วกายภาพ ก็มีผล ก็คือยังไงก็ต้องเลือกสามค่าอยู่ดีใช่ไหม สติปัญญาพละกำลัง คืออันอื่นแม่งไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ระเบิดอย่างเดียว มาอีก2 รอบ
ここは私が任せます。行くです。行きますよ。迎撃するよ。受け取って。じゃ、行きますよ。
手伝います。任せます。
受け取って。
やめてください。行きますよ。トリさん、手加減しないとだよ。
君はここで終わり。受け取って。迎撃するよ。
手伝います。痛いですよ。やめてください。
受け取って。
นัวเลยนัว เจอป้อมปืนเป็นฆาต รับแม่งเลย รอบนี้มีไหม คล่องแคล่วกายภาพเฮ้ยสร้างบาดแผล อันนี้มันของใคร สติปัญญานี่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ คล่องแคล่วกายภาพจุดระเบิดนะ ของอีนั่นป่ะสร้างบาดแผล ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่าคล่องแคล่วกายภาพสร้างบาดแผล ดูอ่ะ
オリジニウムが道を開いてくれるはずだ。
นี่บุกตะลุย อ๋อไอ้เหี้ย สร้างบาดแผลเป็นของอีแกะไอ้เหี้ย ต้องเป็นลี้ลับนี่ คล่องแคล่วกายภาพเอามาใส่ไว้ก่อนก็ดีนะ เป็น มันบวกแค่2เองอะ เอาไงดีวะ เอาไปให้น้องแกะใส่แล้วกัน ใช่ไหม มันก็สร้างบาดแผล3เหมือนกันนะประสิทธิภาพรักษาดีกว่าอีกวะเนี่ย ดีกว่าอีกวะเนี่ย เออดีกว่าอีกไอ้เหี้ย ไม่ได้ก็เอาไป ย่อยแล้วกันเอาไว้ตีบวกยัง ไม่เจอแบบเต็มเต็มไง สักรอบอีกสักรอบ
タコで潰すよ。
決めるよ。手伝います。任せます。
受け取って。
やめてください。
見えた。
やめてください。
任せて。
出番だね。
終わらせる。君はここで終わり。
いつでも行けるぜ。何が釣れるんだろうな。
迎撃するよ。
見えた。手伝います。任せます。
信じて。
やめてください。
受け取って。
トリさん、手加減しないとだよ。
さっさと潰すよ。
เดียวตายเลยเหี้ย ป้อมเรามันโหดไง ความโหดมันคือป้อมไอ้เหี้ย ปั๊บ ตรงสายสักทีดีวะ จะมีตรงสายไหม พละกำลังกายภาพบุกตะลุย พละกำลังกายภาพ พละกำลังสอง สติปัญญากายภาพจู่โจม นี่มันเป็นพละกำลังบาดแผลไคโอ
はあ、
แล้วก็ปราบปรามปะ
知らねえうちに財布すっからかん。
คือยันที่ใส่นี่คือ OP สุดเลยเหี้ย OP สุดแล้ว มันต้องเป็นอะไรที่ติอย่างเดียวใช่ไหมถึงจะ ตีบวกได้เนี่ย คล่องแคล่วกายภาพคือแบบ ของเรามันยังไม่เต็มที่ เอาไว้ ไอ้พวกนี้เอาไว้ มันเป็นวัตถุดิบแล้วกัน สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เพราะว่าเอาไว้ใช้กับอาวุธนี้ ก็จะมีแบบ เอาไว้ใช้กับอาวุธนี้ อย่างนี้เป็นสติปัญญาใช่ไหมรักษาแล้วก็ สร้างบาดแผล ก็เน้นไปที่สติปัญญากับรักษาเนี่ยแล้วก็แบบ ก็รอไปเรื่อยๆมั่วไปเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะเจอ แล้วเมื่อไหร่จะเจอ วันหนึ่งค่าสติมันรีก็แหละ ค่าสติมันรี รอบละเท่าไหร่ ก็คือหมด นี่ไงรักษา ค่าสติก็คือ5 นาทีขึ้นหนึ่งเนี่ย จนกว่า ฟื้นฟูเต็มก็คือ40 ชั่วโมง40 ชั่วโมงคือฟื้นฟูเต็มอ่ะ เดี๋ยวคิดดูแล้วกันโคตรนาน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเล่น หมด หมด รออย่างเดียวแล้วใช่ไหม quest เราก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วเนี่ย แล้วก็มีสำรวจความผิดเพี้ยนนะครับนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน โอเคนะเดี๋ยววันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ Thank you for watching. See you again next episode นะวันนี้ก็เลิกเร็วหน่อยนะพรุ่งนี้เราก็แบบทำรายวันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป ลุยไอ้นี่กันนะลุย น่าจะแบบไอ้ที่ยาวๆแอดเนี้ยแม่งใช้ตั้ง50,000แต้มแล้วก็แบบ คือเราเล่นมาแต้มเพิ่งจะมีอยู่5,000นะตามนั้นแหละโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ20 นาที